เรื่องกัปปะรุกขิยะเถราปทาน ขุททกนิกายอปทานและอรรถกถา อานิสงส์ที่ได้ไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ของพระกัปปะรุกขิยะเถระ ในอดีตพระเถระรูปนี้ได้ถวายผ้าหลายผืนที่สวยงามไว้ที่พระสถูปเจดีย์ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ในกัปที่ 94 นับจากภัททกัปนี้ ผลของกุศลครั้งนี้ทำให้พระเถระรูปนี้ได้เกิดเป็นมนุษย์และเทวดาเท่านั้นทุกๆสถานที่ที่เกิดจะมีต้นกัลปพฤกษ์พร้อมด้วยผ้ามากมายอยู่ด้วย สามารถนำมาแจกจ่ายกันได้ทั่วหน้า ในหมู่เพื่อนพ้องญาติ ในกัปที่ 7 นับจากภัททกัปนี้บุญกุศลได้ให้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง3 ครั้ง มีพระนามว่าสุเจละ ผลบุญนี้ยังนำส่งถึงชาติปัจจุบันเกิดในตระกูลผู้พรั่งพร้อมเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เมื่อฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาขอบวช บวชได้ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยคุณวิเศษอันมีปฏิสัมภิทา 4 อภิญญา 6 และวิโมกข์ 8